สวัสดีครับผมอมรทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ วันนี้อยู่เวทีวันครับ ก็เดี๋ยวเขาจะพาเข้าไป ก็ใช้เลนส์ตัวนี้ครับ เอ เก้า Mark ทรี เจ็ดสิบสองร้อย วันนี้เป็นมวยกงนะ คู่ใหญ่เราก็รู้อยู่ว่า ใหญ่ขนาดไหนตะวันฉายกับโจณัฐวุฒิรีแมตช์นะครับ เดี๋ยวดูว่ารูปจะเป็นยังไงผมจะใช้เลนส์ตัวนี้แหละสื่อมวลชนก็เข้าแล้วค่อยเข้าไปพร้อมกันโอเคเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ
พอเข้ามาด้านในที่ Impact Arena ในเกมวันนั้นนะครับ บรรยากาศข้างในก็เป็นแบบนี้เลย ผมเข้ามาก่อนเวลาเกือบชั่วโมงนะครับ เข้ามาดูสถานที่แล้วเขาก็พาเราเข้ามา คือเจ้าหน้าที่ต้องพาเราเข้ามาที่นี่นะครับ มาดูกัน ส่วนตรงนี้เป็นจุดถ่ายภาพที่ทางวันอนุญาตให้ทางสื่อมวลชน ได้เข้ามาถ่ายด้านติดเวทีตรงนี้เลยนะครับ เป็นเรียกว่าเคสไซต์ ก็ตรงนี้จะอยู่ได้รู้สึกว่าจะเป็นห้าที่ก็ขอบคุณที่ ให้เข้ามาถ่ายตรงนี้ครับ แต่ว่าจะมีข้อจำกัดคือห้ามเดินไปไหนครับ นี่ก็กับพี่แวนช่างภาพจากเนชั่นมาด้วยกัน มวยเริ่มครับ เอาเบื้องหลังการทำงานของผมมาให้ชมกัน นี่ก็จะเป็นการเข้าสู่เวทีของโยฮันซากาลีครับ จุดถ่ายภาพผมก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งทางรายการจัดการแข่งขันครับ ก็ขอความร่วมมือให้เราอยู่ในกรอบระเบียบในจุดถ่ายภาพที่จัดไว้ให้สื่อมวลชน ก็พยายามทำให้ช่างภาพ Official เขาทำงานสะดวกที่สุด อย่าไปขวางเขา จุดของผมจะลำบากตรงที่พอผมอยู่ตรงช่วงกลางเวทีเห็นไหมครับ จะมีเสาสีดำ ตรงนี้มันจะกวนสายตาผมมากเลย แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เราทำงานเท่าที่เราทำได้ สลับกันไปกันมาขยับได้นิดหน่อยบ้างก็แบ่งๆกันไปครับ ก็พี่ๆสื่อมวลชนก็น่ารักทุกคน ตะวันฉายมานะครับ โจณัฐวุฒิรออยู่บนเวที เบื้องหลังการทำงานของผมคือตรงนี้เลยครับ ผมจะใช้ กล้องสองตัว อีกตัวนึงใส่เลนส์วายไว้เผื่อไว้เวลาระยะใกล้ๆนิดนึง แต่ว่าทัวร์นาเมนต์นี้หลักๆผมใช้ เจ็ดสิบสองร้อย เป็นหลักเลยครับ เพราะว่าเห็นกรงนะครับ ลูกกรงเนี่ยมันบังสายตา ซึ่งเราจะต้องการถ่ายทะลุลูกกรงไปเพื่อให้เห็น นักมวยทั้งสองคน เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ยเป็นตัวตอบโจทย์มากสำหรับงานนี้ ส่วน iPad ที่วางอยู่ผมไว้ส่งงานแบบเรียลไทม์ครับ ขึ้นออนไลน์ ถ่ายมวยครั้งนี้ผมใช้ Sony เอ เก้า Mark ทรี บอกเลยว่า ปัญหาเรื่องโฟกัสตัดทิ้งไปเลยครับ เพราะว่ามันโฟกัสดีและฉลาดมาก ส่วน High Speed Shooting ผมตั้งไว้เพียงแค่ สิบห้า เฟรมต่อวินาทีครับ แต่รุ่นนี้มันตั้งได้มากสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ เรียกว่าไม่พลาดทุกช็อตแน่นอน แต่ว่าไม่เหมาะกับการทำงานข่าวแบบผมเท่าไหร่ เพราะว่าต้องส่งรูปแบบเรียลไทม์เรา เลือกภาพไม่ทันครับ เพราะว่ามันจะเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นตอนจบที่ ตะวันฉายได้เข็มขัดไปครับ เห็นไหมการทำงานก็จะขยับไปขยับมา คือเราควบคุมไม่ได้ แต่ว่าช่างภาพอย่างเราก็ต้องหาเฟรมที่ดีที่สุด แต่เดี๋ยวผลงานภาพในวันครั้งนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูในช่วงท้ายคลิปนะครับ แล้วมาชมดูว่าภาพที่ผมถ่ายจาก กล้อง Sony เอ เก้า Mark ทรี กับเลนส์ เจ็ดสิบสองร้อย ผลงานจะออกมาเป็นแบบไหนครับ ขอบคุณครับ